สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับการ์ด Magic The Gathering ชุดใหม่นะครับ วันนี้เราจะแกะ box นะครับ Play Booster Box ของชุด Outlaws of Thunder Junction นะครับ เป็น Magic The Gathering ชุดใหม่นั่นเองนะครับธีมชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบคาวบอยนะครับ ตัวนี้จะเป็น promo มากับ Buy a Box นะครับ ซื้อกล่องแล้วก็จะได้ใบนี้มานะครับ Magda the Horde Master นะครับ ซึ่งเป็น Legendary Creature นะครับ ส่วนตัว Pre-release นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่องจุ๊กกุ่ย Channel นะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเจ้า Booster Box นะครับเฮ้ยมันเป็นหนาๆปูดๆยังไงไม่รู้นะครับ ความหนาของกล่องเนี่ย ผมว่ากลับมาหนาเท่ากับ booster boost draft booster display อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอ้เจ้าของเก่าที่มันเป็นอะไรนะ set booster box นะครับ ไม่มีแล้ว เอา draft booster กับ set booster นะครับ มารวมกันเป็น Play Booster แล้วนะครับ จะเอาไป draft ก็ได้ เอาไป seal ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แต่วันนี้เราจะเปิดเล่นๆกัน <laughs> นะครับนี่ครับป่าเปิดมาครับ นี่ตัวบล็อกนะครับ จะมีใบคั่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำไมซองมันเรียงอย่างนี้วะนี่ฮะเหมือนมันเป็นอะไรกระทบกระเทียบกระแทกกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าบล็อกนี้มีกี่ซอง40ไหม12 3 36มี36ซองเท่าเดิมนะครับ อันนี้น่าจะอยู่อันนี้ อันนี้น่าจะลงมาข้างล่างนะครับส่วนอันนี้สักงงละอันนี้มาอยู่อันนี้ ไม่รู้แหละ มันเรียงมาไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเหมือนในกล่องมันเละๆกันมานะครับ ปกติขวาร้ายซ้ายดีจำไม่ได้เหมือนกัน ช่างมันแล้วกันนะครับ มาเริ่มจากแถวซ้ายก่อนซองจะหลวมๆนะครับ ตัวนี้ Made in Japan ตัว Made in Japan ที่ผมเจอนะ ตัวเนื้อมันนะครับ มันจะค่อนข้างดีกว่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ art card ครับ มันจะเรียงไม่เหมือน bundle นะครับนี่ art card foil แล้วก็จะเป็นไอใบพิเศษละโทเค็นไหมโทเค็นก่อน foil common นะครับนี่ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่า Breaking News นะครับ เป็น uncom นี่ Hindering Light นะครับ Breaking News แล้วก็จะเป็นตัวใบแรก mythic แล้วใต้แล้วใต้แล้วอะไรกันวะนะครับ เป็นชุดย่อยพิเศษนะครับ Big Score อันนี้จะ legal ใน Standard เอ้ย Bristlebutt Farmer นะครับนี่ Big Score นะครับ แล้วก็เป็น rare land ครับ Inspiring Vantage ผมมีของเก่าบานเลยนะครับ มันเป็น reprint ของชุดก่อนหน้านี้นะครับ อุ๊ย แล้วก็ rare อีกใบนะครับ เท่ากับซองนี้มี 3 สล็อตเลยนะครับ rare อีกใบก็คือ Caustic Bronco โอเค แล้วก็มี uncom 3 ใบนะครับ แล้วก็ common ที่เหลือซองนี้จะมี 5 ใบนะครับ ซองที่ 2 ครับถัดมา ซองแรกผมว่าคุ้มนะ มีตั้ง 3 สล็อตนะครับ นี่ครับ Token Ox นะครับ ตัวแบรนด์นะครับ Land Desert ลงมายิง 1 foil common นะครับ Snakeskin Veil reprint ฮะใบนี้คุณเบิร์ตต้องชอบมากนะครับ Snakeskin Veil Breaking News นะครับ เป็น rare Siphon Insight นะครับSiphon Insight rare ประจำชุดนะครับบอนนี่อันนี้ธรรมดานะครับซองนี้ผมว่าเจ็บนะซองนี้ผมว่าเจ็บนะครับ uncom ใบนี้ก็น่าสนใจยิง 5 นะครับ แล้วก็ชุดนี้จะมีซองนี้จะมี common 7ใบนะครับ แล้วแต่ซองว่ามันจะสล็อตไหนสล็อตไหนนะครับ ถัดมาครับ ฟึบ Detention Sphere อันนี้พอมีราคานิดหน่อยนะครับ Irit the Beguiler นะครับ <laughs> อ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกัน เอ้ย Rush of Death นะครับ ใบนี้ combo กับ ไอ้ Vampire Bat ได้นะครับLost Half Life แล้วก็ lost 2เท่าก็จบเกมเลย นะครับ แล้วก็ uncom นี้มี rare 2ใบนะครับ uncom 3ใบนะครับ แล้วก็อันนี้จะมี common 6ใบเห็นไหมครับ มันจะแล้วแต่ซองนะครับ แล้วแต่สล็อตว่าเขาจะให้อะไร random มานะครับ Token Mercenary ครับ เฮ้ย foil rare นะครับ Kambal Profiteering Major นะครับ นี่ แล้วก็เป็นรายดาวนะครับ อันนี้จะเป็น Breaking News แล้วก็จะเป็น Mythic โอ้ Big Score นะครับล้อจิตเต เออล้อจิตเตมาแล้ว ล้อจิตเตมาแล้ว อันนี้พอมีราคานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ rare ของประจำชุดนะครับ Ornery Timberwhack อันนี้ไม่น่ามีราคาอะไร นะครับ แล้วก็ uncom 3ใบ แล้วก็มี common อยู่ 6ถัดมาครับ โอ้โห เอ้ย ก็ผมว่าสล็อตก็ให้ดีอยู่นะ ครับ นี่ art card สวยมากนะครับ foil uncom ฮะ Path to Exile นะครับ Fortune Royal Steed นะครับซองนี้ไม่มีอะไร ซองนี้ไม่มีอะไร ซองนี้ค่อนข้างเจ็บนะครับ มี common อยู่ 7 ใบ ถัดมาครับ แตนแตนแตนเนี่ย Mercenary Token นะครับ foil common Reanimate โอเคReanimate พอไหวอยู่ เฮ้ย Big Score ครับ Trumation Front นะครับ แล้วโอ้ <laughs> อะไรชอบไทย โอเค อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยซองนี้สอง mythic หนึ่ง rare นะครับ เอ้ยซองนี้โคตรโหดนะครับซองนี้โหดมากเลย นะครับ uncom อุ้ย uncom แดงล้วน นะครับ uncom แดงล้วน uncom 4ใบนะครับ แล้วก็ common 5ใบเองนะครับซองนี้ให้เยอะนะ สดใหม่ให้เยอะ <laughs> นะครับ อย่างกับรายการพี่หนุ่มนะฮะ ฟึบนี่คันเล่นนะครับ พี่จองกับคันเล่น ฟอยสองใบนะครับ Hypothesizzle Arcol the Unrepentant นะฮะ แล้วก็ ชุดนี้ <laughs> ซองนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถัดมา แตนแตนแตน art card นะครับ foil ครับ Murder มาทำไมเนี่ย มาทำไม Murder นะครับ Outcasting Trailblazer ซองนี้ก็ ธรรมดานะครับ รู้สึกเหมือนจะเจ็บด้วยแฮะเออซองนี้เจ็บนะครับ ถัดมาฮะ แตนแตนแตน art card foil uncom ครับ Electrodominance X แดงแดง ฟึบ กีราฟนะครับ mythic อีกแล้วกีราฟนะครับ เออเออโอเค โอเค ขึ้นมาอย่างนี้นะ uncom 4ใบครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ถัดมาซองที่ 10 นะครับ โทเค็นไดโนเสาร์ land Outlaw Fury Ionize โอเค เคาน์เตอร์ยิง 2 ครับ Step Between World โอเค พอไหว พอไหวฮะ ซองที่ 11เอ้ย token Zombie Rogue โคตรเท่ โคตรเท่ Corrupt Conviction Back for More นะครับ Calamity Galloping Inferno นะครับไล่6ได้ 4 6 haste นะครับ เป็นเมาส์ด้วย ซองที่ 12 นะครับ แถวแรก ซองสุดท้ายของแถวแรก Treasure ครับ Basic Full Art ครับ นี่ Road Runner ครับ มิกมิก ทอร์นาโด มาแล้วครับ Aven Interrupter อันนี้เก่งครับผมชอบลงมา Exile Spell เลย นะครับ Bucolic Lunge land uncom แล้วก็รองเท้าครับ นี่บูท รองเท้าบูทนะครับ นี่คือแถวแรกนะครับ สรุปให้ดูก่อนนะครับ สรุปแถวแรกให้ดูก่อน แถวแรกเนี่ย เราจะมี breaking news นะครับ ที่เป็น rare เอาเฉพาะ rare กับ mythic นะ เอาเฉพาะ rare กับ mythic นะ breaking news นะครับ ถือว่าเป็นเหมือนเป็น the list แล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 6มี 6 อันเนี่ย ให้เยอะอยู่นะครับ ส่วนตัวสล็อตของมันเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เยอะนะครับ เยอะเลย เยอะเลยนะครับ ตัว mythic มี 1 2 ตัว mythic มี 2 นะครับ แล้วก็ mythic ของ Big Score 3 เป็น 5 โอ้เยอะนะครับ เยอะนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ แยกไว้ก่อน นะครับ อันนี้คือแถวที่ 1 นะครับ แถวซ้าย ถัดมาครับผม แถวกลางนะครับมาซองที่1ครับ แกะมา mythic เลยปะ <laughs> นะครับปึ๊บ ปึ๊บ uncom เฮ้ยนี่ไงเปิดมา mythic จริงวาลาสกา the Silencer นะครับโอเคนะครับโดนลดขั้นจาก Planeswalker มาเหลือเป็น Legendary Creature แล้ว uncom 4ใบนะครับซองนี้มี uncom 5ใบกันเลยทีเดียว ซองที่2ของแถวที่2ครับซองที่14นะครับ Human Rogue Token นะครับ Full Art Foil Common Valanius Well นะครับ Valanius Well Tiny Bone Join Up นะครับ ถัดมาครับผม Big Score ยังไม่มา Big Score ยังไม่มา Primal Command โอ้โอเค อยากได้อีกใบหนึ่งมากกว่านะครับPrimal Command โอ้ยมาแล้ว Estheric Duplicator นะครับอันนี้เป็น mythic ของ Big Score นะครับแล้วก็นี่ล็อกแซนนะครับล็อกแซนถือ ดาวตกผมชอบใบนี้นะครับล็อกแซนถือดาวตกนะครับ Shoot the Sheriff อันนี้ก็โอเคนะผมชอบเป็น uncom ที่เจ๋งดีผมว่านะครับนี่ได้เพิ่งได้ใบแรก Shoot the Sheriff นะครับ อันนี้ก็มี3สล็อตเหมือนกัน เจ๋งดีครับ ให้เยอะดีนะครับ Token Angel นะครับ foil common Humiliate นะครับ Humiliate Humiliate นะครับ Smuggler's Surprise นะครับเป็น rare ประจำชุด ซองนี้ไม่ค่อยมีอะไร ซองนี้ไม่ค่อยมีอะไรแต่การ์ดลื่นมากนะครับ Made in Japan นี่ดีมาก art card โอ้โหมีลายเซ็นสวย land อุ้ย อุ้ย โทเค็นเอ้ยไม่ใช่ mythic foil นะครับของชุดนี้ โกเวนไฮดราเอ็กเขียวอันนี้รู้สึกจะแพงใช่ไหม ตรงนี้ธรรมดาอยู่18เหรียญนะครับถ้าฟอยก็ประมาณเนี้ย19เหรียญ20เหรียญคิดว่าประมาณนี้นะครับคิดว่าประมาณนี้โอ้ยอันนี้โคตรคุ้ม นะครับโอ้โหเฮ้ยเอาอีก Ancient Cornucopia นะครับเป็นของ Big Score นะครับ โอ้โห mythic ไป <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห นะครับโอ้โห โอ้โห mythic foil mythic ประจำชุดแล้วก็ mythic Big Score บ้าไปแล้วนะครับกีเรสนะครับนี่ โคตรโหดนะครับ <laughs> ซองนี้โคตรโหดบ้าไปแล้วนะครับแถวกลางโหดมาก ไปครับ Token Golem Rodeo Pyromancer Burial Garden นะครับ อันนี้เป็น rare ที่ใน bundle ก็มีนะครับ The Key to the Vault นะครับ นี่บ้านผีสิงชอบมากใบนี้นะครับ นี่โคโยเต้ครับ เมื่อกี้มีไอ้นี่ใช่ไหม เมื่อกี้มี Road Runner ใช่ป่ะมิกมิกใช่ป่ะ เออ อยู่ไหนแล้วเนี่ย Road Runner ครับ มันเป็น art ที่ต่อกันนะครับ นี่ฮะ Road Runner ใช่ไหม มันเอามาต่อครับนี่ Road Runner อยู่ข้างหน้าครับเนี่ยเห็นไหมมันมีหาง Road Runner อยู่ตรงนี้อันนี้ฮะหาง Road Runner ครับ แล้วก็โคโยเต้วิ่งตาม <laughs> ตลกดีครับ เป็นกิมมิคของ ภาพนี้เท่ดี ฟับ Contagion Engine เฮ้ย อันนี้โอเคใช้ได้นะครับ land ดำขาวผมมีบาร์เลย โอ้ย อันนี้ซองนี้เจ็บ ซองนี้เจ็บไม่น่าเจ็บมั้งได้ Contagion Engine นะครับ ราคาก็น่าจะพอมีอยู่แล้วมั้ง ฟาบ Token Ox นะครับ Tyrant's Scorn นะครับ One Last Job One Last Job นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ Squirrel น่ารักมาก ถัดมาครับ Heartless Pillage นะครับ Riku The Many Paths นะครับซองนี้ไม่มีอะไร ถัดมาครับ Mercenary Basic Land นะครับ Conduit Pylon นะครับ Journey to Nowhere มาแล้วครับ Slickshot Show Off นะครับ อันนี้พอมีราคาเล่นได้นะครับ Red Deck Win นะครับ Red Deck Win เล่นได้ผมชอบใบนี้นะครับ นะครับ Shoot the Sheriff เพิ่งมีใบเดียวนะ เปิดมาเยอะมากนะครับ เพิ่งมีใบเดียว Token Blood เฮ้ยโอ้ย Swamp foil นะครับ สวยไหม Swamp foil นะครับ สวยมาก foil uncom ไอ้ foil uncom นะครับ Repulse แล้วก็ Laughing Jasper Flint นะครับLizard Rogue โอเคซองที่ 24 นะครับ 12 2 24 Token Spirit อุ้ยสวยมากเลยนะครับ foil Breaking News สวยมากนะครับ Clam Jumper นะครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> นะครับ แถวที่ 2 แถวที่ 2 เนี่ย เท่ากับว่า มี mythic 1 2 3 4 5นะครับ mythic 5โอ้ยมี mythic 5เหมือนกันแฮะ mythic 5ใบเหมือนกัน แต่ว่า Breaking News มี mythic อีกหนึ่งนะครับ เป็น6ใบ mythic 6ใบ นะครับ แถวที่2นะครับ เหมือนแถวที่2จะชนะนิดหน่อยไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มูลค่าอาจจะมากกว่านิดหน่อย แถวที่3ครับ ซองที่25ครับ ลายดาว อุ้ยมาแล้ว Greed Gamble นะครับ เป็น Big Score mythic ใบแรกนะครับ Hellspawn Post Boss Uncom ซองที่2แถวที่3นะครับ ซองที่26ครับ Dust Bowl โอเค อันนี้ พอมีราคาอยู่ครับ เล่นได้อยู่นะครับ Dust Bowl นะครับ ของ Commander นะครับ Colossal Rotterworm นะครับ พอไหวพอไหว อันนี้พอไหวครับ ได้ Dust Bowl ซึ่งผมมีอยู่แล้วแหละ มันเป็นของชุดตั้งแต่ Mercadian นะฮะ Pest Control โอเค เป็น mythic ของ Big Score ครับ ใบที่ 2 ที่ผมได้นะ Pest Control อันนี้พอมีราคานิดหน่อย 10 กว่าเหรียญนะครับ โอเคอยู่ Blooming Marsh land ดำเขียวนะครับ ผมก็มีแล้วแหละ นะครับ ตั้งแต่ ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมยังขาดอยู่ก็คือฟ้าแดงนะครับ ขาดฟ้าแดงกับฟ้าเขียวนะครับ ที่ยังไม่ครบ Kraken the Power นะครับ เป็น mythic โอ้ Pitiless Carnage นะครับไล่สี่ sac any number of permanent you control draw that many card อ๋อ sac land จั่วเงี้ยเหรอ sac token จั่วเออ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจอยู่ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่มันดีตรงที่มันพลอตได้นี่แหละ Hindering Light มาอีกแล้วแม็กด้ามาทำไมนะครับ มีตัวที่เป็น promo เพียบเลย ซองนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เปิดได้แม็กด้านี่เซ็งครับ เพราะว่ามี promo อยู่แล้ว นี่ฮะ ฟอยของ Breaking News นี่สวยมากเลยนะอ่ะ ฟอย Breaking News Clear Shot ได้ Clear Shot อีกใบ เออ ดีเว้ย นะครับ Insatiable Avarice นะครับSearch Library for card then shuffle อ๋อ แปะบน top โอเคนะครับ ธรรมดา <laughs> นะครับ แถวขวาอย่ายอมแพ้เพื่อนดิ เออ ดูแถวขวาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเบกะ โอเบกะ ทำไมแถวนี้เงียบๆทำไมแถวนี้เงียบๆ Mana Drain มาให้หน่อยดูหน่อยดิ Mana Drain มาให้ดูหน่อย Unlicensed Hearse โอเคนะครับ ไม่ต้องซื้อแล้ว Unlicensed Hearse นะครับ ไควักนะครับ คาเวกอะไรไม่รู้อ่านชื่อไม่ออกนะครับ Mana Drain หน่อยครับ ยังไม่เคยมีเลยฮะ Mana Drain เนี่ย เอ้ยกีซ่านะครับ ปึ๊บปึ๊บ Fling ครับผมไอ้ Final Showdown นี่อันนี้พอมีราคาอยู่ครับ Final Showdown ปั๊บบรูซ ซองที่ใกล้หมดแล้วครับ34 34นะครับ Savage Smash นะครับ มาเชซ่า37นะครับ12 3 36 35ดิ35นะครับอุ้ย Archangel of Thune นะครับสวอโอ้ย Spinebluff Carnal foil โอเค นะครับขาดอยู่พอดีขาดอีกหนึ่งขาด Spinebluff Carnal อีกหนึ่ง Murder มาทำไม นะครับStinkleback Terror นะครับอยากได้ตัว Terror of the Peak มากกว่านะครับ Terror of the Peak มากกว่าสองสุดท้าย Jace and Mana Drain Jace อ่ะเขียวฮะไม่น่าใช่ละ Decisive Denial นะครับby counter ปึ๊บ ปึ๊บ Artifact แดง Legion Extruder นะครับเป็นของ Big Score เป็น mythic ของ Big Score โอเค ใช้ได้ นะครับแล้วก็ Annie Join Up โอเค นะครับดูแบบ ไม่ค่อย โหดเท่าไหร่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แถวที่3จะมี mythic อยู่1 2ครับ3ครับ4ครับ แล้วก็ ตัวที่เป็น Breaking News อีก1 1ครับเป็น5แถวขวาน้อยสุด แถวขวาน้อยสุดนะครับก็อย่างที่ แจ้งให้ทราบนะครับตัว Play Booster อันใหม่เนี่ยผมว่าเขาให้สล็อตมาค่อนข้างดีนะอาจจะเป็นเพราะว่า Big Score มันเป็น mythic หมดหรือเปล่านะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันก็โอเคแหละแต่ว่าผมว่ามัน อัตราการออก land มันน้อยน้อยไปหน่อยแต่จริงๆแล้วมันดีนะเพราะว่ามันเป็น land reprint นะครับมันเป็น land reprint อัตราการออก land น้อยก็ดีเพราะว่าส่วนมากก็น่าจะมีกันหมดแล้วมั้งครับเนี่ยฮะแดงขาวดำขาวเนี่ยผมก็มีโอ้โห 8-9 ใบ นะครับคนอื่นต้องมีเยอะกว่าผมแน่ๆนะครับ Spinebluff Carnal ผมมีแค่2นะครับ นะครับประมาณนี้แหละผมขาด Spinebluff Carnal 1นะครับแล้วก็ฟ้าเขียวนี่ขาด3ใบเลยไม่เปิดไม่ค่อยได้นะครับโอเคนะครับก็ค่อนข้าง ตามด้วยสายตานะผมว่าก็พอไหวนะครับน่าจะคุ้มบล็อกอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆเปิดได้อะไรมาเล่าให้ฟังกันฟังบ้างนะครับเปิดได้ Mana Drain หรือเปล่าใครได้ Mana Drain มาโชว์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืม pre-release นะครับเดี๋ยวเราเจอกัน นะครับไปแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ